อ่ามื้อนี้เฮามาหม่องไหนครับผม
อยู่ที่วังบานค่ะ
ครับ อ่าเรามาอ่าดูข้าวเนาะครับเนาะ
จ้า
แปลงนี้ใช้ตัวสารปรับปรุงดินสูตรพิเศษตาม้าสีหมอกนี่อยู่ฝั่งไหนครับผม
แปลงนี้ใช้ปุ๋ยสารปรับปรุงดินม้าสีหมอกค่ะ
ครับ
และแปลงนี้ไม่ได้ใช้ค่ะ ดูความแตกต่างของพืช ฝั่งนี้จะเหลือง แต่ฝั่งนี้จะเขียว
อืมอันนี้แปลงนี้เจ้าของเดียวกันไหมครับ
เจ้าของเดียวกันจ้ะ
อ๋อแล้วยังไงอยากฝากถึงเกษตรกรยังไงบ้างครับผม
ฝากถึงเกษตรกรอยากให้ได้ลองใช้ดู ถ้าใช้แล้วจะติดใจจ้ะ
อัตราส่วนที่ใช้เท่าไหร่นะครับ ในการบวก
สองต่อหนึ่งจ้ะ
สองต่อหนึ่งเนาะตัวอ่า
ปุ๋ยเคมี
ตัวม้าสีหมอกนี่สองกระสอบปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบเนาะใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
ครับทำให้ข้าวเขียวทนเขียวนานแล้วก็ไม่เป็นโรคเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือสองแปลงเนี่ยคือแปลงเดียวกันด้วยนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างเนาะ
จ้ะ
ครับผมยังไงฝากถึงเกษตรกรหน่อยครับ
อยากให้ได้ลองใช้ดูค่ะ ได้ใช้แล้วจะติดใจ
เฮ้ขอบคุณมากนะครับ